ครับ สวัสดีครับ ยังอยู่ในงาน มนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งามอยู่นะครับ อันนี้เป็นตอนต่อ <laughs> ดูดอกไม้ดูอะไรไปแล้วนะครับ ดูแสงไฟสวยๆแล้ว อันนี้เป็นตอนต่อ เป็นตอนที่เราจะพามาดูเขาขายอะไรบ้างนะครับ เออ มีขนมปังนะครับ มีกิจกรรม ของโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการงานหัตถกรรมท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับ ใครอยากมาก็มาได้นะ เขาจัดถึงวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อืม อันนี้เป็นอย่างเนี่ย สาร อย่างสารกลวยกะ หรือว่าอย่าง เออ นะ มีกิจกรรมในครอบครัวตัวนะครับ ถ้าไผ่มาเนาะ โอ้ อันนี้ตุกกาดต่องตึงกะ ลองเข้าไปพอเหรอ มีอย่างนี้ เออ ยั่วๆเลย มะม่วงน้ำปลาหวานนะครับ ข้าวเม่า ขนมเบื้อง ลูกชิ้นนะครับ อืม อันนี้ข้าวซอย ข้าวซอย ขนมเส้นน้ำเงี้ยวนะครับ อันนี้ไส้กรอก ไอติมมะพร้าว ข้าวหลาม เออ นั่น ข้าวหลามขายดีเนอะ ข้าวหลามขายดี ก๋วยเตี๋ยวผัด อืม ปลาหมึกย่าง ยำ อืม ตำส้มนะครับ อ่ะ ออกจากตุกกาดต่องตึง มาเตลตรงนี้กันต่อ นะครับ มีขายหลายอย่างเนอะ อันนี้อย่างเนี้ย ไก่ทอดสมุนไพรนี่หว่า มันเป็น มันเสียบเป็นไอ้ไก่ทอดสมุนไพร ข้าวหมกไก่สมูทตี้โยเกิร์ต นะครับ ตังนี้ก็ ขนมจีบ อะโวคาโดปั่น นะครับ น้ำลำไย เออ ลูกชุบ หัน หมูหันบัวหันว่ะ อืม อันนี้น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยว ป่านึ่ง ซื้อแล้วก็เปิ้นมีเต็นท์ มีโต๊ะ มีเก้าอี้ให้นั่งกินทางนี้นะครับ กินเสร็จแล้วก็เอาขว้างถังขยะนี่นะครับ อ่ะ มาโซนนี้เป็นจะได ฟู้ดทรัคอ่ะ อ๋อ ฟู้ดทรัคอยู่ทางเพ แล้วก็มานั่งกินนี่ มีร้าน โอ้ ของกินนี่คือยาวไปจนถึงปุ้นนะครับ เออ ยาวไปถึงปุ้นเลยเนอะ แล้วก็มีเวทีดนตรีการแสดงอยู่ตรงเพิงตะปุ้นแหม โอ้ ฟู้ดทรัคอยู่ตังเพ ท่าน โอ้ ไปเดินงานตังในเสร็จหิวข้าวก็มากินตังนี้ แล้วก็ฟังดนตรีนี่แหมรอบ ละอ่อนก็มาเล่นตีลังกากันม่วน บางโรงเรียนก็เริ่มปิดเทอมแล้วนะครับ โรงเรียนคริสต์ก็ปิดตั้งแต่วันคริสต์มาสแล้วเนาะ ละอ่อนก็ไม่ได้ไปโรงเรียน มีผัดไทย มีปลาหมึก มีอะโวคาโดปั่น มีทาร์ตไข่ มะม่วง น้ำปลาหวาน กระเพาะปลานะ ปลาหมึกย่าง หมูยอ ของทอด ลูกชิ้นลวก น้ำจิ้มซีฟู้ด เฉาก๊วย ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบเห็ดหอม อืม มะม่วงน้ำปลาหวานนักเนาะ <laughs> เออ เห็นแล้วเปรี้ยวปาก เนี่ยนะครับ บรรยากาศประมาณนี้ อันนี้ยังไม่ใช่งานฤดูหนาวเต้อนะ ทีเดียวงานฤดูหนาวจะโตยมาแหมนะครับ เออ เจียงใหม่นี้อีเวนต์แน่นเลยหลังโควิดนะครับ กระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อเงินมาได้หมุนเนาะ อันอันอันปุ้นกรอบเป็นงาน เป็นซุ้ม มนต์เสน่ห์สินค้าโอท็อปอะ อืม แต่บ่ค่อยมีคนเท่าใดแต่ โซนสินค้าโอท็อปบ่ค่อยมีคนเท่าใดเราไปถ่ายให้กำลังใจเพิ่นดีกว่าเนาะ เออ เพิ่นมาเพิ่นก็ควรจะได้รับการโปรโมตและขายครัว อ่ะ มีอะหยังห้อง
เหลืออีกสองนาที
ผลิตภัณฑ์ บ้านสันโกง เออ นวด ยาหม่องประคบ ผ้าไหม
ลายแรนดอมของ ทั้งสองทีมนะฮะสองสองสี่หนึ่งสองสองสี่ครับ
ผ้าไหมผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายเชิงดอยเหรอ
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีสามสิบวินาทีครับ
เออก็มีคนเหรอ เออ มาเนอร์มาเนอร์เข้ามาพอตังในนะครับ มาซื้อมาจับจ่ายฮื้อกับ สินค้า หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ โอท็อปของดี ของเชียงใหม่ของภาคเหนือเฮานะครับ นั่น
เข้าสู่
เออ
หนึ่งนาทีสุดท้าย
ผ้าซิ่นตี๋นจกแม่แจ่ม งามเนาะ เออ ผ้าฝ้ายใยกัญชงอ่ะโหงามก็ตักงาม
เหลือเวลาสามสิบวินาทีครับ
เป็นการออกแบบ แบบชนเผ่าด้วยนะ เออ งามงาม เครื่องเงินก็มีอัญมณีต่างๆ เออ
เรียบร้อยทั้งสองแก้วขอเสียงปรบมือ
สวยงามนะคะ
อันอันนั้นก็แข่งอ่ะ
สวยงามเหมือนคนทำนะคะตอนนี้
บาริสต้ากับ
ลุ้นเป็นกำลังใจให้กรรมการพร้อมไหม
ชงกาแฟกับ กินกาแฟกินกาแฟหอมเนอะ
อ่ะ ฟรีสไตล์ครับฟรีสไตล์สามสองหนึ่ง
ทีมเอ
เอ และลายแรนดอมครับสามสองหนึ่ง
ต่อกันที่ แรนดอมนะ ทีมเอ
เอ
เออเพิ่นแข่ง
ในรอบนี้คุณสุพรรษาได้รับผ่านสู่รอบต่อไป
ลาเต้อาร์ต
พบกับอีกหนึ่งคู่ ครับเดี๋ยวเราพบกับคุณสิริวัฒน์และคุณพิชากรนะฮะ
เออ
สำหรับคู่ต่อไปนะครับคุณสิริวัฒน์อยู่สาย A นะคุณพิชากรอยู่สาย
ท่าน
B
บาริสต้า บาริสต้า เออ มีลานกิจกรรมให้ครึกครื้น
ครับ
นะครับ
เตรียมแก้วเตรียมแก้วทำความสะอาด
ถ่ายตรงนี้ต่อ
ไปครู่เดียวนะฮะ เดี๋ยวเราจะได้ทราบกันแล้วนะฮะว่าสี่คนสุดท้ายครับ
ลำไยอบแห้ง
ที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปจะมีใครบ้าง และ อ่ะพร้อมครับมาเลยประจำที่เลย
โอเค บรรยากาศ
อันนี้ผมบอกเลยนะ เอ บี นะ
งานนี้ก็เป็นจะอี้จะอี้เนาะ
ไปรอบก่อนนะ
อัน อันนี้ขายของกินนะ
ไปครับอ่า
อันนี้ขายของกิน อันพูดขายต้นไม้ เออ มาดูดอกไม้ หันแล้วแบบคันไม้คันมือแค่ปลูก อยากให้บ้านเราได้งาม เหมือนที่ได้หัน เออ มามีต้นไม้ดอกไม้ขาย อันนี้เป็น เป็น เป็นกาดแบบ ขายผักผลไม้ก็มีนะครับ โซนนี้ โซนนี้ เออ ขายผักผลไม้ ขายเบเกอรี่ ขายกาแฟว่ะ เออ เมื่อมาโซนนี้เนาะ เออ คนก็ขายกันหลากหลายนะครับ อ่ะ อ่ะ อันนี้ขายเก๊าไม้ ขายเก๊าไม้ ขายต้นไม้ เออ หันแล้วยะยะอยากเอาไปปลูกยะ เออ เฟอร์นิเจอร์ไม้สักก็มีนะครับตอนพุ้น
什么 chicken？那里有 chicken？不可以，我讲过了，完全没有。你讲完了。
อืม ถ่ายแบบอี้ดีกว่า จะได้เห็นถึงสองฝากฝั่ง อ่า นี่ จะเนรมิตที่บ้านให้งามเหมือนงานนี้นะครับ ก็มาซื้อต้นไม้ที่นี่ได้เลย มีกระถางครัวแต่งตัว เออ มางานนี้ครบ อาหารหู อาหารตา อาหารปาก ซื้อปิ๊กตอย ติดใจ ซื้อปิ๊ก เอาไปแต่ง เอาไปปลูกที่บ้านนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ งานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งามนะครับ ก็หลากหลายสีสันเอามาให้ได้ชมได้พอกันนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็บ่ได้ลืมกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจช่องเฮาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ